เห็นแต่ไกลๆแล้วดอกนั่น แล้วก็ดอกนี่ดอกใหญ่ แล้วก็ดอกนี่ค่ะ มานมาน หากลึก โอ้โห หากมันลึกค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย ดอกเบ้อเร่อเลย อันนี้ก็ลึก เดี๋ยวมือบางกล้อง งัด รากมัน ลึก ได้แล้วค่ะ สวยมากๆเลย สวยมากๆเลย อันนี้เอาแต่เกรดหนึ่งนะคะ อันนี้สัตว์กิน กระต่ายกระรอก โอ้โห เสียดายมันแน่นเนาะ แผ่นงัดขึ้นมา กลัวกล้องมันสั่น อันนี้มันสิเป็นฟาร์มเขานะคะ แพ่นก็ขับรถผ่านเขามา อู้ยหญ้าฟูก เห็นแล้วมันโผล่ขึ้นมา โอ้ มันเน่าค่ะดอกนี่ มันดอกใหญ่นะคะนี่ ต้นไม้มันอุดมสมบูรณ์ บ่มีหยัง มาเอาดอกนี่ ดอกใหญ่ๆ ขาวอวบ หญ้าหมอดฟูกๆ เห็ดก็ใหญ่ตามพร้อม ได้เกรดหนึ่งค่ะตัวนี้ งามหลาย อันนั้นยังตูมอยู่ค่ะ เอาดอกนี้ก่อนเนาะ หญ้าฟูก อันนี้ก็ได้อยู่ค่ะเกรดสอง หากยาวยาว ฮึบ เสียงถอนเห็ด เอาหลังมีดขูด คมมีด ใช้ได้แล้วค่ะ ตัดให้ดูอีกดอกหนึ่ง จัดให้ตาม เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ขอมา เสียงหมาเห่า หมาได้ยินเสียงเป็นกิโลนั่นเขาก็เห่า สวยมากๆเลยค่ะ ดอกใหญ่อวบ สมกับต้นไม้ใหญ่ป่านี่ ไปต่อค่ะ เอามีดยาวมาด้วย เอาไว้ตัดขาเห็ดค่ะ เอาตะกร้ามาสองใบ เผื่อมันเต็มเนาะ มันเดินไกลๆ มันจะได้ไม่เสียเวลา สำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบชมวิวกะรอจักหน่อยเด้อค่ะ แพนไม่ได้ตัดทุกสามดอกหรอก ไม่ได้ตัดเบิดทั้งสามดอกหรอกค่ะ แพนเว้าผิด ซ้ำนี่ก็ขายได้แล้วนะคะ บ่เป็นหยังค่ะ มันเป็นธรรมชาติเนาะเห็ด ตัดอีกดอกสุดท้ายแล้วไปต่อ เสียงฟ้าร้อง วันนี้ครึ้มนะคะ ลมเบาๆ พยากรณ์อากาศว่าฝนจะตก แต่ว่าตกเม็ดนึงนี่ล่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ดอกใหญ่ คือต้นไม้อีหลีนักพร้อม หญ้าฟูกขากระยาว หญ้ามอด ดอกใหญ่ตาม หญ้ามอด อันนี้บ่ตัดค่ะ เกรดสอง โอ้ยดอกใหญ่แท้ เกรดหนึ่งนะคะนี่ ขาใหญ่มากเลย งัด งัด งัดค่ะ โอ้แน่นหลาย ได้แล้ว สวยมากๆเลย งามหลาย ดอกใหญ่นักพร้อม อันนั้นเท่าแล้ว คันฝนตกลงมาอีกในแห้งสิเกิดป่านี่ หญ้ามอดมันบ่พอน้ำปานใด มันก็เลยบ่ออกที เอาปนกันไปโลดค่ะ เฮ็ดบ่ได้เปียกดอกมันนี่ ฝนทันได้ลง บัดที่นี่แพนสิพาเก็บแบบเรียวๆไปเลยนะคะ พี่น้อง มันจังเร็วเนี่ยค่ะ เพราะว่าตัดทุกดอก ตัดไปเรื่อยๆ ตัดไปเรื่อยๆนะมันช้าค่ะพี่น้อง กว่าสิได้คลิปก็ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งพุ่นละค่ะ เดี๋ยวแพนขอ พาไปเก็บแบบเรียลไทม์ไปเลยนะคะ พี่น้อง ไปลุยกันเลยค่ะ ฝนมาแล้วค่ะพี่น้อง ป่านี่หญ้ามอดมันฟูกหลายเนาะ แล้วก็ต้นไม้ก็ใหญ่ ฝนก็เข้าบ่ค่อยถึงค่ะ ต้องรอให้ฝนมันมาหลายกว่านี้ก่อน มันโน่นๆพอมันก็เลยบ่ทันได้ขึ้นที่ หันก็ยายรักค่ะ ไปป่าอีกป่าหนึ่งค่ะพี่น้อง อันป่านั่นก็อุดมสมบูรณ์ค่ะ แพนขับรถผ่านมา เบิ่งวิวป่านี่นะคะ ต้นไม้มันใหญ่ มันเป็นฟาร์มนะคะ อันนี้ ได้ยินเสียงหมาเห่ามันเฝ้างัวค่ะเจ้า สิกลับแล้วผัดมาพ่อค่ะ คันมองรับลมรับแดดนี่ มันสิออกดี ปลานี่มันพันได้พ่อน้ำ เอาแต่เกตหนึ่งบ่เอาขดอกบ่งาม นี่คันขับรถผ่านนี่สิเห็นกุปุกุโปดหลายเลยล่ะคันปีใดฝนหลายนะดอกก็สิใหญ่พร้อมป่าแบบนี้นะ ไปป่าอื่นค่ะพี่น้องไปอีกป่าหนึ่งนะคะมาหอดป่ากับฝนตกพอดีค่ะก็เลยใส่เสื้อกันฝนใส่ไหล่แจ็คเก็ตน้ำเนาะให้มันเห็นชัด อันป่าเก่าแก่นี่เด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดกับพ่อแล้วค่ะดอกเฮ็ดใหญ่พี่น้อง เอาแต่เกตหนึ่ง หญ้าบอส ออกเป็นกลุ่ม มานมาน เหลืออีกสองดอก ขามันสีใหญ่สียาว อาทิตย์นี้ว่าฝนสิเล่งว่าสั่น งามบ่คะจากดอกสามหกเจ็ดดอก กิโลหนึ่งแล้วค่ะ ปลาก็งามดีอยู่ หญ้ามอดฟุกๆต้นไม้เก่าแก่พร้อม แต่ว่าเห็ดยังบ่ทันได้ออกหลาย ยายลัก สงสัยมันบ่พอน้ำ ต้องไปหาปลาที่บ่แม่นหญ้ามอด ที่แพ่นเก็บดกๆนะพี่น้อง อ่ามีคนตัดขาโอ้มีคนเก็บอยู่เนาะ นี่ เห็นเขาตัดขาไปแล้ว ปลาใหม่นะคะอันนี้ ขับรถผ่านก็เลยว่าไปตาเฮ็ดออกเลยมาเบิง อ้าวพ่อสองดอกนี่ ดอกนี่ดอกน้อยค่ะ บ่เอา นี่สองดอกอันนี้ เอาแต่เกตหนึ่ง ปลาก็งามงาม ต้นไม้ใหญ่เก่าแก่ ดอกเห็ดมันสิใหญ่ตามนะคะ ขันปลาแบบนี้นั่น เห็นแล้ว ดอกเห็ดมันสิใหญ่ตามขันปลาแบบนี้นะคะ ปลาเก่าแก่ อันนี้มันใหญ่ลักม่วง เดี๋ยวมันก็สิออกที่ไปเรื่อยๆค่ะ ฝนมาทั้งอาทิตย์ บ่มีค่ะ เห็ดที่ได้ป่านี่แพนว่าสิบ่ตัดขาเนาะ บัดนี้ คิดพ้อว่า เอฟ ซี ว่าตัดขาให้เบิ่งเด้อว่าซั่นอยากให้เก็บไปพร้อมแล้วก็สลับตัดขาไปนำเรื่อยๆจังซี่นะคะ เดี๋ยวจัดให้เพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเปลี่ยนใจจักหน่อยเอาใจหลายๆคนค่ะ เสียงฝนย่อย ฝนตกไปน้ำนะคะมื้อนี้ ซ้ำนี่ ซ้ำนี่ก็ขายได้แล้วค่ะ เอฟ ซี ถามว่าโลเท่าใดว่าสั่น ขายให้ล้านนะโลละสี่ยูโรค่ะ เพิ่นไปส่งประเทศอิตาลี ฝรั่งเศส เยอรมัน ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เอฟ ซี เก่าๆเพิ่นสิฮู้จัก แต่ก่อนนะแพ่นเฮ็ดขาย เก็บขาย บัดที่นี่สถานการณ์มันเปลี่ยนไป โอ้ดอกงามค่ะเห็ดป่านี่ก็ได้ เดี๋ยวสิมาจอบอีกอยู่ค่ะ อาทิตย์หน้าพุ่นละ ให้หญ้ามอดมันอิ่มน้ำก่อน โอ้ขออภัย ตัดเนื้อมัน เดี๋ยวไปต่อเนาะค่ะ ตัดแล้วก็งามงามสำบายหูสำบายตา พาไปป่าลุบนะคะบัดที่นี่ขับรถผ่านนั่นป่านั่นงามงาม เส้นทางอันนี้เส้นทางใหม่ที่แพนอยากมาสำรวจค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะว่าป่านั้นมันสิเป็นจังใดคะ ป่าใหม่นะคะป่านี่ป่างามงามขอให้มันหมานเนาะค่ะพี่น้องไปเบิ่งกันเลยค่ะ ลักษณะป่ายางสำบายพร้อม เดี๋ยวก่อนอื่น เอาเห็ดอันนี้ก่อนค่ะ เห็ดไข่อันนั้นสามดาว แต่ไม่ใช่จุดประสงค์ของเราเนาะพี่น้อง เอาแต่เกรดหนึ่งมันนี่ ยางสำรวจ ป่างามงาม แพ่นขับรถกายมาเนาะ แต่ว่าบ่เห็นเห็ด เห็นแล้วค่ะไกลๆผุนดอกบาน ดอกบานย่างผ่าน ย่างหาดอกตูม ท่านได้พ้อค่ะ ป่านี้ท่านได้ออกค่ะพี่น้อง ฝนและกะลมและกะแดดอาจสิเข้าบ่ทันได้ถึงนะคะ มันก็เลยออกสาจักหน่อย เดี๋ยวแพนสิเปลี่ยนใจไปป่าเก่าป่าที่เพื่อนแพนเคยเก็บทุกปีนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเส้นทางใหม่ที่อยากสำรวจซื่อๆดอก สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิป สวัสดีค่ะ